ครับ ผมทรงกฎแสงวรทิพย์นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับ Codeigniter for Basic to the Real World นะครับ อันนี้ก็เป็น part ที่ 3 อ่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ย เราขอแก้ตัว controller ที่เราเคยทำมาแล้วนะฮะ ก็คือไอตัว helper URL เนี่ย เราจะเปลี่ยนจากโหลดที่ controller เนี่ย ไปโหลดเป็น auto load แทนนะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ config แล้วก็ไฟล์ auto load แล้วไปที่ตัวแปรชื่อ auto load นะครับ แล้วก็มีคีย์ว่า helper แล้วก็ใส่ URL เข้าไป หลังจากนั้นก็ลบตัวที่เราโหลดจาก controller ออกนะครับ แล้วลองดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ ก็ยังใช้งานได้อยู่ปกติ โอเค ต่อไปเรามาวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง view กันนะครับ ว่าเราจะไปทำการโหลด view พวก HTML CSS ที่เราทำไว้ยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ เราไปที่โฟลเดอร์ view นะครับ แล้วก็ new file ขึ้นมา ผมขอลองตั้งชื่อว่า myview.php นะครับ แล้วก็ใส่ HTML น่ารักน่ารักว่าtitle เป็น myview แล้วก็มี h1 ว่า hello world นะครับผม โอเค แล้วมาดูกันที่ controller เนี่ย มันจะไปเรียกใช้ view ได้ยังไงนะครับ ขั้นตอนง่ายๆมีดังนี้นะฮะ คือ this load แล้วก็ใส่ว่า view นะครับ แล้วข้างในเนี้ยใส่เป็น text นะฮะ ใส่อะไรก็คือใส่ชื่อไฟล์ที่อยู่ใน view ที่เราสร้างไว้ก็คือ my view my_view โอเค ลอง refresh หนึ่งที่ปึ้งไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะผิดฟังก์ชันนะฮะ ต้องไปฟังก์ชัน test นะครับ ลองดูฟังก์ชัน test นะครับ ปึ้ง โอเค ได้ hello world ที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ขั้นตอนต่อไปคืออะไร คือในกรณีที่เราต้องการส่งข้อมูลจาก controller ไปที่ view เราต้องทำยังไงนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะฮะ ก็สร้าง array ตัวหนึ่งนะครับ ขึ้นมา แล้วก็ใส่ค่าให้มัน สมมุติว่าเราบอกว่ามี array มีคีย์ชื่อ text เนี่ย เราบอกว่า my testing view นะครับ ทิ้งไว้ แล้วส่งค่ายังไงนะครับ ก็แค่ใส่คอมมานะครับ แล้วก็ใส่ตัว array ที่เราต้องการจะส่งค่านะครับ แล้วก็ไปที่หน้า view เราบอกว่าเราจะเปลี่ยน hello world เนี่ยกลายเป็นไอ text ที่เราส่งมา ขั้นตอนง่ายๆก็คือเปลี่ยนเป็นตัวแปร แล้วตัวแปรชื่อเนี้ยนะครับ มาจากชื่อใน array data อันนี้คือ text นะครับ ตัวแปรก็เลยชื่อ text มาลอง refresh ดู เห็นไหม ค่ามันก็มาแล้ว แค่นี้ก็คือการส่งค่าจาก controller มาที่ view ปะง่ายไหม โอเค เพราะว่าอันนี้เราไม่มี อันนี้คือแบบ ง่ายๆเลย ไม่มีการไปเรียกใช้โมเดลหรืออะไรต่างๆนะครับผม ก็ พื้นฐาน ในเรื่องวิวก็มีประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว ใน part หน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องโมเดลแล้วว่าเราจะไปเล่นอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ขอบคุณครับ